สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายช่องยาย saoyai Channel พามากิน เอ่อ แกงไตปลาค่ะพี่น้อง แกงไตปลาขนมจีนแกงไตปลา นี่ค่ะ เมืองใส่ปลา ปลาบักหลาย ปลาตั้งแพ็คหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ มีอะไรเนี่ย โอ้ยแซ่บๆค่ะพี่น้องซิมเบิ่งแล้วแซ่บ มีบักอื้อหรือฟักทองนี่แหละค่ะ แล้วก็หน่อไม้บักถั่วค่ะ ผักสามอย่าง เนี่ย มาค่ะมา ซิม กินนำกัน อืม อืม แซ่บ อืม เอ้า นั่งกินอยู่ค่ะพี่น้องหิมะตก อืม อืมเต็มเลย อืม แซ่บ กินไป บรรยากาศไปหิมะตก พ่อแม่มันมื้อเช้า มื้อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะ น้ำแข็งเกาะเต็มรถ ติดลบอืม ลบสี่องศามื้อเช้า พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า ก็บ่ได้สังเกต พอแต่เฮ็ดไอ้แกงไตปลาแล้วแล้วมานั่งกินอยู่ห้องรับแขก มา นัวคัก นัวปลาทูน่าอ๋อ บ่แม่น ปลาซาบะ เว้าโป่งไปทั่วเฮ็ด ตกบักหลาย อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปออกไปเบิ่งหิมะค่ะพี่น้อง <laughs> ตกรอบ ครั้งที่สองในรอบปี หลายๆ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปหน้า นั่นล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย